ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พรหมาจโลกาธิปติสัมปติสัพพัญญาอิทิวรังยาจาตา สัพพะตตาพระตตาทิตาเอเตสุสมานุกัมปิมังสัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิตังสันตังสุขาวหังติ ตังสันตังสุขาวหัง สิ่งที่สุข ดีแล้วนำสุขมาให้ ความ ความหายใจความ พูดความจาความ เรา ฟังจนจบว่า พระพุทธองค์พูดว่าอย่างไร พูดไว้อย่างไร การพูด มีความสำคัญอย่างไร พระพุทธองค์มี ทรงมีคำสั่ง และ คำสอนเกี่ยวกับ เรื่องวาจาสี่ประการ ในขณะที่จะทรงสอนเรื่อง กายกับจิตและ ยารักษาไว้ใน อกุศลกรรมบถจิต ในเรื่องของการพูด มีความ สำคัญมากในทาง ทั้งในการ ทางสร้างสรรค์และการทำลาย สุนทรภู่พูดไว้เรื่องปากว่าดีมาก เห็นบางพูด พูดดีเป็นสีสัน มีคนรักรักถ้อยอร่อยจิต และพูดชั่วตัวตายหลายเรื่อง จะชอบจิตในมนุษย์ เพราะพูดจา เป็นมนุษย์สุนิยมที่ลำบาก แต่ถ้าเจ้า หนุเพราะโยหา และพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจา จงวิเคราะห์ให้หมดความ สักวาหวานดี มีหมดแสง ไม่มีแม้พจมานที่หวานหอม กิน ประทีปเรียงตัวพวงตลอด อาจจะน้อยติดโน้มลง ด้วยลมโรย แม้ ร้อนจาก ไม่ปากพึ่ง ปฏิกรพที่เป็นผม ผู้ดีให้ประชอบของชอบ ด้วยอารมณ์ คนฟังตรงมวยหน้าและอาเลย พูด มีความสำคัญอย่างไรการพูดดี เป็นสิ่งที่ สำคัญ เป็นอาวุธประจำยอดเยี่ยม พูดให้ดีก็ได้พูดให้ร้ายก็ได้พูดดีเป็นสีเสียปาก พูดมาก ปากเป็นสีพูดดี พูดชั่ว ทำตัวปากใจ พระสงฆ์หมู่ คนที่ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมาปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้า แล้วสอนให้ผู้อื่น ได้รู้ปฏิบัติตามห้ามให้ทำชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ทำจิตให้เป็นสมาธิสะอาดหมดจด สงเคราะห์ชาวบ้านด้วย น้ำใจมีมาให้ความที่ไม่ได้ ความสงบ ทำสิ่งที่ให้ฟังแล้วให้เข้าใจที่แยกออก มีเส้นทางสอนให้ ดังนั้นพระสงฆ์ ต้องศึกษาค้นคว้าวัตถุ คือมีความรู้ต่างๆ วิทยาศาสตร์และ ใช้ศาสตร์ที่มีศิลปะการพูด ดังที่คำว่าพูดดีนั้น ต้องมีศิลปะ คนที่จะพูดดีได้ไม่ใช่ ต้องมีศีล และมีศาสตร์คู่กัน คู่กันกัน จึงมีแต่ศาสตร์ไร้ศีลก็สิ้นมา ถ้ามีศาสตร์มีศีลคู่กัน จะเรียกว่าเป็นพระสูตรคือศาสตร์ เป็นเรื่องการ พูดภาษาเป็นชาวบ้าน ชาวบ้านที่ไหน ทำสิ่งที่ดีพูดดี ที่คนเคารพนับถือไปใช้ของที่บริษัทแก่ ข้อจิตใจ เราเป็นข้อด้วยที่ ด้วยที่ต่อไป คนเดียวแล้ว ในที่สุดในการเทศนานี้ขอให้ท่านทั้งหลายวันนี้